สวัสดีค่ะ ดูงามตา โอ้ พบกับเราในช่อง YouTube งามโชค Family ค่ะ ดูงามตาเล่นกับคุณตา เออ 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 ตาไล่แล้ว ตาไล่แล้ว เออ เออ โอ้ย ความน่ารักของตากับหลานนะคะ เอ้ย เออ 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 โอ้ย ล้ม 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 เออ เออ กลางหูใส่ตาอีก กลางหูใส่ตาอีก เออ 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 ดูไปยิ้มไปนะคะ ดูค่ะ ดูความน่ารักของงามตา เอ้ย เอ้ย อีหล่าไม่มีเพื่อนเล่นเนาะ เล่นกับตาเนาะ เออ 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 นั่ง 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 ตามาเล่นกับหนูอีกบ่ ตามาเล่นกับหนูอีก เอ้ย เอ้ย ทำปากด้วย เอ๊ะ ดูนะ ดูงามตานะ เฮ้ย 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 โอ้โห เอ๊ะ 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 น่ารักว่ะ คุณตา น่ารัก น่ารัก อ้าว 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 ว้าย โอ้ คึกคัก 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 คึกคักแต่เช้าเลย โอ้โห ดูค่ะ ขยะก็ยังไม่ได้เก็บได้กวาดเลยนะคะ งามตา งามตามาเล่นกับตาแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นมา แม่ก็กินลูกก็เล่น เอา เอ๊ะ เอ๊ะ คือมีเสียงจุกจุกจับจับแต่เช้าแท้ หืม ห่าวฝนบ่งามตา มาแล้ว มาแล้ว วิ่ง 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 ว้าย ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอ๊ะ ขาหลัง นั่ง นั่ง ท่าประจำของเขา เสียงอีหละแบบนี้บ่ ฮะ เสียงแบบนี้บ่ นี่ สวัสดีจ้า ไหนสวัสดีจ้าหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าหรือยัง อุ้ย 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 สวัสดียามเช้าหรือยัง ไปแล้ว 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 เอ๊ะ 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 อ้าว ใครจะเก็บขยะ เก็บเร็ว งามตาบอกจะช่วยเก็บขยะ งามตาว่าคึกคักแต่เช้านี่ ฮะ ช่วยเก็บขยะเลย คนขยันนี่ ตื่นก่อนเพื่อน เสียงช้างน้อย ฮะ เอ๊ะ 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 ทำอะไรสายหมอบ สายหมอบทำอะไร เอ๊ะ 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 สายหมอบทำอะไร บ้องเบล บ้องเบล ไหนคนบ้องเบล โยนไอโยน โยนไอโยน มาแล้ว มาแล้ว ไม่มีคนหยอกแล้ว ตาไปแล้ว ตาไปแล้ว คึกคักแต่เช้าเลย สาวย่นนี่ ดูหน้าตาเขา สายตา ดวงตาของงามตาแบบหวานจริงๆนะคะ แบบละมุนมาก โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว ท่าประจำเขา การเล่นประจำของงามตานะคะ ดู มาเย้ว มาเย้ว อ้าย ใครมา สวัสดีค่ะยอน อุ้ย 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 สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ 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 โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ พบกับน้องงามตานะคะ วันนี้มาเล่นคึกคักแต่เช้ากับคุณตาเลย สวัสดีค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้กล้องด้วย เก่งแท้ ไหน เหนื่อยแล้วนะ โอ้ วิ่งคึกคักแต่เช้าเลย บ่ เหนื่อยแล้ว ง่วงหรือยัง ตื่นแต่เช้ามืดนะ ง่วงหรือยัง นอนนะ จะได้เก็บขยะให้ นอนนะ นอน นอนลงเลย นอนลงเลย เอา นอนลง นอนลง นอนลงไป นอนลงไป เออ น่ะ เออ น่ะ ดูงามตา แอว แนว หมุน 180 องศาเลย เอา หมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้วเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใครนี่ งามตาบ่ ไหน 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 อ่ะ Shake hand. Show your hand. Show your hand. ไหน ไหนเนาะ ไหนคนน้อยๆ เนาะ เงี้ยว หาที่นอน หาที่นอนก่อนนะคะ บอก ยังหาที่นอนไม่ได้เลย เออ เออ เอ้ย เอ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ งามตาคนขี้ดื้อ คึกคักแต่เช้าแล้วเริ่มเมื่อยๆ แล้วใช่เปล่า เริ่มเมื่อยๆ แล้วใช่ไหม ไม่น่ารักตรงไหน เอาปากกามาวงค่ะ สลบแล้ว สลบจริงไหมเนี่ย แกล้งหลับหรือเปล่าเนี่ย เอา ไม่วาด ไม่วาด มือยาวๆ งามตาง่วงแล้วบ่ ง่วงหรือยัง โอ้ ได้ยินเสียงร้อง ได้ยินเสียงร้อง ดูว่าเขาจะลุกไหม หุย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ กำลังจะง่วงๆ เลย กำลังจะฟินเลยใช่ไหม โอ้ ดูหน้า <laughs> จ๊ะเอ๋ แงว งามตา ตาเหลือกดีเดียว ตาขาวดีแท้ หลับแล้วบ่ โอ้ย หลับแล้ว แม่อย่าตีหัวหนูเด้อ อย่าสิมาเคาะหัวหนูนะ หนูจีนอน หนูจีนอนแล้ว ง่วงง่วงแล้ว อ้าว ไม่ง่วงบ่ ง่วงหรือไม่ง่วง เห็นเพื่อนแล้ว อ้าว หลับต่อ สู้ไม่ไหวแล้วเพื่อน สู้ไม่ไหวแล้ว <laughs> เออ ดูลูกตา เหมือนหนอนน้อยแท้ว่า อะไร เคลิ้ม เคลิ้ม ดูสายตาเขาก่อน เคลิ้ม ไหนคนเคลิ้มเคลิ้มทำยังไง เคลิ้ม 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 ทำตาหวานอีก ตาหวานก่อนนอนบ่ ทำตาหวานก่อนนอนบ่ โอ้ย แม่วาดก็ไล่แมงวันให้งามตานะ ไล่แมลงให้น้อง หลับตา หลับตาเลย หลับตาปุ๋ยเลย เอานอน นอนสลา นอนสลา นอนสา ดูตานอนตะมุตะมิมาก นะ วี ดูทำตาเหลือกๆ เฮ้ย นี่ เคาะหัวลูกทำไมแรงแท้หนอ คนจีนอน คนจะนอน อย่าสะกิดหนู ขอนอนเอาแรงก่อนนะแม่ โอ้โห หลับปุ๋ย โดยที่มีงวงใหญ่ๆ ของแม่วาด คอยพัดวีให้ เอ้ย นะคะ โอ้ย เคาะหัวเอง แม่ก็แบบนอน นอน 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 จะได้ไม่เวียนหัว แม่จะได้ไม่เวียนหัวกับหนูใช่ไหม หลับแล้ว โอ้ ฟิน ฟินมาก งามตา เอ้ย นอนหลับฝันดีก่อนค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ นี่ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดความน่ารักของหนูนะคะ เข้ามาชมความน่ารักของหนูกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ